同学们好 สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับเหล่าชื่ออายนะคะ ในคาบเรียนวิชาภาษาจีนเสริมทักษะนะคะ ของเรียนชั้นม.1 นะคะเนาะ วันนี้นะคะเราจะเรียนนะคะบทที่ 5 นะคะ第五课第五课นะคะ บทที่ 5 นะคะ我的眼睛很大我的眼睛很大นะคะ我แปลว่าฉันนะคะ眼睛แปลว่าตานะคะ很แปลว่ามากตาแปลว่าใหญ่นะคะ ในที่นี้จะแปลว่า ตาของฉันใหญ่มากนะคะ ตาของฉันใหญ่มากนะคะ โอเคค่ะ บทเรียนนี้นะคะจะอยู่เป็นบทที่ 5 นะคะ ในหนังสือเรียนสัมผัสภาษาจีนนะคะ หน้า 61 นะคะ นักเรียนสามารถเปิดในหนังสือประกอบไปด้วยได้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาเรียนนะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องใบหน้านะคะ เรื่องบุคคลนะคะเนาะ ในบทนี้นะคะ โอเคค่ะ คำแรกนะคะ มาดูกันเลยนะคะ头发头发นะคะ แปลว่าเส้นผมนะคะ ต่อไป耳朵耳朵นะคะ แปลว่าหูนะคะ ต่อไปค่ะ眼睛眼睛นะคะ แปลว่าตา ต่อไป鼻子鼻子แปลว่าจมูกนะคะ ต่อไป手手นะคะ แปลว่ามือนะคะ ต่อไป嘴嘴แปลว่าปากนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะทบทวนนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ头发เส้นผม耳朵หู眼睛ตา鼻子จมูก手มือ嘴ปากนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูกันเลยนะคะ คำแรกนะคะ คำนี้นะคะ ผมภาษาจีนเรียกว่าอะไรนะคะ头发นะคะ头发นะคะ คำแรก คำต่อไปค่ะ หูภาษาจีนเรียกว่าอะไรเอ่ย耳朵นะคะ耳朵นะคะ ต่อไปตาภาษาจีนเรียกว่า眼睛眼睛นะคะ ต่อไปจมูกค่ะ เรียกว่า鼻子鼻子นะคะ ต่อไปค่ะปากเรียกว่า嘴嘴นะคะ ต่อไป手手นะคะ มือนะคะเนาะ同学们อย่าลืมนะคะ ไปฝึกอ่านนะคะคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องใบหน้านะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ เท้านะคะ ภาษาจีนจะเรียกว่าเจียวเจียวนะคะ เท้า ต่อไปค่ะอันนี้จะไม่เกี่ยวกับเรื่องใบหน้าแล้ว แต่จะเป็นคำศัพท์นะคะ ที่เกี่ยวข้องในประโยคที่เราจะพูดถึงใน บทสนทนาถัดไปนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าฉางนะคะฉางนะคะ แปลว่ายาว ตัวอัน ตัวอัน แปลว่าสั้นนะคะ ต่อไปค่ะเสี่ยวเสี่ยวนะคะ เล็ก ต้า ต้า ใหญ่นะคะ ประมาณนี้นะคะเนาะ ต่อไปเกา เกาแปลว่าสูงนะคะ อาไอ อาไอแปลว่าเตี้ยนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ เราชื่อจะให้นักเรียนนะคะวาดรูปใบหน้านะคะ แล้วเขียนคำศัพท์ภาษาจีนให้ถูกต้องนะคะ ก็คือนักเรียนนะคะ วาดรูปแบบไหนก็ได้นะคะ ให้มีนะคะหูตาจมูกปากผมมืออะไรนะคะแบบนี้จะวาดเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือว่าแล้วแต่เรียนจินตนาการหรือเรียนจะวาดแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วให้เรียนเขียนคำศัพท์เป็นภาษาจีนนะคะ ข้างบนแล้วชี้ไปตรงอวัยวะต่างๆนะคะเนาะ โอเคค่ะ อันนี้ให้เรียนทำใส่สมุดคัดจีนนะคะ หรือว่าเรียนจะทำลงใน A4 ก็ได้นะคะ เมื่อวาดรูปเสร็จแล้วโยงเส้นนะคะ แล้วก็เขียนตัวจีนให้สมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ แล้วส่งให้ในเราเชิญนะคะทางไลน์นะคะเนาะโอเคค่ะ คาบเรียนนี้ก็เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องใบหน้านะคะเนาะไปนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จบคอร์สเพียงเท่านี้นะคะ โอเคค่ะ同学们再见。